สวัสดีครับ ผมวัชรุน จุ้ยจำลอง ผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชน กรมเสริมอุตสาหกรรม ความเป็นมาของกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชนนะครับ ก็จะสืบเนื่องย้อนกลับไปประมาณ เจ็ดสิบเก้า ปีที่แล้วนะครับ โดยทางกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชน ณ ตอนนั้นเนี่ยเรามีได้รับบทบาทหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมให้ราษฎรในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับ มีอาชีพ มีรายได้เสริมจากการทำอาชีพหลักก็คือด้านเกษตรกรรม ต่อมาก็มีการพัฒนาการบทบาทหน้าที่ของทางกองเองมาทำในเรื่องของการส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมในชุมชน แล้วก็ยกระดับมาเป็นกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชน เนื่องจากว่าเราเป็นกองที่อยู่ในส่วนกลางนะครับ เรามีหน่วยงานในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศทั้งหมด สิบเอ็ด ศูนย์เสริมอุตสาหกรรมภาคนะครับ ตั้งแต่ทางภาคเหนือจนถึงทางภาคใต้ บทบาทหน้าที่หลักของทางกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชนก็คือการศึกษาการวิเคราะห์รูปแบบการถ่ายทอดองค์ความรู้หรือองค์ความรู้ใหม่ๆที่เหมาะสมกับวิสาหกิจชุมชน หน้าที่ความรับผิดชอบของทางกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชนอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่าบทบาทหน้าที่ของเราเป็นอย่างไร ทีนี้ในทางกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชนเองเนี่ยเราก็จะมีหน่วยต่างๆที่อยู่ภายใต้กองนะครับ หน่วยแรกก็จะเป็นฝ่ายบริหารงานทั่วไป ซึ่งจะทำหน้าที่ในเรื่องของการบริหารจัดการอำนวยความสะดวกการทำงานต่างๆของเจ้าหน้าที่ในกอง ส่วนงานที่สองก็จะเป็นกลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน กลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยจะทำในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยร่วมกับทางชุมชนและทางผู้เชี่ยวชาญต่างๆ กลุ่มงานที่สามก็จะเป็นกลุ่มงานส่งเสริมในเรื่องของการตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชน กลุ่มงานนี้ก็จะทำในเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาวิเคราะห์สภาพความต้องการของตลาดที่มีต่อผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าของชุมชน กลุ่มงานที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มงานที่เกี่ยวกับการพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน กลุ่มงานนี้ก็จะมีความสำคัญในเรื่องของการที่จะนำเอาองค์ความรู้ในการประกอบธุรกิจสมัยใหม่ที่เหมาะสมกับยุคสมัยไปประยุกต์แล้วก็ปรับแล้วพร้อมทั้งถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้นะครับให้กับทางผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ กลุ่มงานสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มงานพัฒนาการผลิตอุตสาหกรรมชุมชน อย่างที่ผมเรียนก็คือเรามีทั้งเรื่องการตลาดเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เรื่องของการพัฒนาตัวผู้ประกอบการ แต่สุดท้ายแล้วจะทำไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการพัฒนาการผลิต เพราะฉะนั้นกลุ่มงานนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการที่จะเชื่อมโยงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่มีความเหมาะสมกับทางวิสาหกิจชุมชนครับสำหรับโครงการที่สำคัญสำคัญของการกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชนที่ได้ดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็จะมีโครงการเด่นๆของแต่ละกลุ่มงาน โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาตัวผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน เพื่อให้สอดคล้องสอดรับกับวิถีที่เราเรียกว่า New Normal ในยุคของโควิดนะครับก็จะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการทำแผนธุรกิจวิสาหกิจชุมชน นะครับในลักษณะของ Business Model Canvas ที่เหมาะสำหรับชุมชนด้วย ต่อมาก็จะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมและนำมาเอาเทคโนโลยีการผลิตให้กับทางวิสาหกิจชุมชน โดยจะเป็นโครงการพัฒนาและยกระดับการผลิตในอุตสาหกรรมชุมชนสีเขียว หรือว่า Green โอ ท็อป สำหรับโครงการสุดท้ายซึ่งเป็นโครงการที่สำคัญนะครับก็คือโครงการพัฒนาและยกระดับวิสาหกิจชุมชน ก็จะเป็นโครงการที่จะเน้นหนักในเรื่องของการพัฒนาตัวรูปแบบของการตลาดนะครับจากเดิมก่อนที่จะเกิดโควิด เรากำหนดไว้ในเชิงของการออกอีเวนท์ที่จะไปจัดงานแสดงสินค้ารวมทั้งขายของมีการพบปะระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายรวมทั้งตัวลูกค้าเป้าหมายด้วยนะครับแต่ในพอช่วงของโควิดระบาดนะครับตอนนี้เราก็มีการปรับในเรื่องของรูปแบบของการจัดอีเวนต์ทางกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชนนะครับเราก็จะร่วมกับทางหน่วยงานต่างๆแม้กระทั่งในกรมเสริมอุตสาหกรรมเองวิสาหกิจชุมชนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเองก็จะมีการปรับรูปแบบเพื่อให้มันสอดคล้องสอดรับกับวิถีของที่เราจะต้องดำเนินธุรกิจต่อไปในยุคของโควิด